โอ้ เดี๋ยวเด้อ กะว่า กะว่าจะไปไหนไม่ได้ ให้ไหนไปดอก ตัดอันนี้ออก ว้าย หมดหรือยัง ยังไม่หมด พยายามที่จะไม่ให้มัน ติดมือค่อย เพราะว่า โอ้ยเดีย ตัดไอเกสร เกสรอ่าดอกไม้ออกเพราะว่ามัน หน้านี่ มันจะ อันนี้พี่น้องเปื้อน ตัดมันออก เดี๋ยวเอาอันนี้ไป บัดนี้ เฮ็ดอีหยังก็อยู่ผู้เดียว ก็สิแบบเป็นแบบวงวงวังวังอยู่ผู้เดียว เพื่อนๆเอ้ย โอ้ยก็สิมีแต่ YouTube นี่ล่ะเด้อบัดนี้เด้อ เป็นหมู่ข่อย แม่นบ่ อันนี้อีหลีเด้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่วนไปชีวิตเพราะว่าเรา อ่าตัวตัวคนเดียว ไม่ใช่ตัวคนเดียวนะเพราะว่าเรายังมีลูกพี่น้อง อะไรนี่อะไรนี่ทำไมมันรู้สึกว่ามัน เราจะคิดจะทำอะไรเราก็ต้อง คิดให้เยอะๆทำให้เยอะๆเพื่อจะได้ลืมช่วงเวลาอัน เจ็บปวด ช่วงเวลาอันแสนเศร้า ชีวิตมันก็ต้องไปต่อ จังว่าล่ะพี่น้องแม่นบ่ เพราะว่าไม่มีใครรู้เนาะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น ขนาดว่า ตั้งรับ ตั้งรับแล้วก็ยัง ก็ยังมาเสียใจคือเก่าอันนี้อีหลีพี่น้องค่ะ ก็พยายาม พยายามที่จะแบบ เบิ่งว่าอิหยังเป็นจั่งใดพี่น้องค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตก่อนไปเอาของก่อน อืม จะออกจากบ้านก็ต้องล็อก ล็อกหน้าล็อกหลังดีเด้อพี่น้อง อืม เฮานี่ ย้านย้านเด้ นู่นนี่นั่นเฮาย้านเด้พี่น้องค่ะ ข้อยจะไป หาซื้อของว่า มื้อนี้วันเกิดหลานพร้อมพี่น้องค่ะ เอา อ่า เดี๋ยวเด้อ มันก็สิเป็นแบบ สงหลงเซ็งเหลงตัว ชีวิตมันก็ต้อง